สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Random สถานการณ์ความรักใน 7 วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ story ความรักของชาวธาตุลมนะคะ มนขอดูที่พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อนนะคะ มาเริ่มดูกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีกุมตุลเมถุนนะคะ มันต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานในคลิปนี้เป็นภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวตรงกับของตัวเองนะคะ หมายถึงว่าเรานำไปปรับใช้ได้นะ จากคำแนะนำจากไพ่นะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่เปิดได้มีไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่7เหรียญนะคะ แล้วก็5ดาบค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าชาวธาตุลมหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เรามีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่กำลังประเมิน กำลังโฟกัส ใช้ความเพียร ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนอยู่ในการที่จะทำตามเป้าหมายนะคะ ให้สำเร็จอะเนาะ เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณต้องอดทนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นความพยายามที่คุ้มค่านะ ปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนก็คอยดูสถานการณ์ว่าเอ๊ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ควรที่จะไปทุ่มเทในทิศทางไหนนะคะ มาเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ พลังงานเพิ่มเติมในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลม ไพ่ The Tower ค่ะ มีไพ่9ดาบนะคะมนว่าในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน หลายคนอาจจะมีการจบการ ยุติเลิกราไปแบบกระทันหันก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นมานะ มีไพ่9ดาบด้วยนะคะ มนว่าหลายๆคนในที่นี้นะคะ มีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวบางเรื่องนะ อาจจะคนที่คุณดีลอยู่หรือว่าคนที่จบกันไปแล้วนะคะ เหมือนกับมีการคิดวกคิดวนอยู่ในหัวนะคะ มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นอยู่นะ ก็เห็นพลังงานของการที่อาจจะรู้สึกว่าอยากเป็นอิสระมากขึ้นในช่วงเวลานี้ อยากที่จะได้ทำอะไรหรือว่าใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้จริงๆนะคะ อยากที่จะมีอิสระในการเลือกนะคะ ในการรักหรือว่าทำอะไรในแบบของตัวเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน 7 วันนี้นะคะ สตอรี่เรื่องราวความรักของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ มันขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะ Story Random 7 วันนะคะ ชาวธาตุลมนะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย มีไพ่ Page of Wands นะคะ King of Swords นะคะ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ ขึ้นมานะ มนมองว่าสถานการณ์ความรักของคุณในช่วง 7 วันต่อจากนี้นะคะ มีโอกาสที่ชาวธาตุลมเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์ในการเริ่มต้น หรือว่ามี passion กับอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุณมองเป้าหมายแล้วนะว่าอยากให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมีการให้การรับที่มีความเท่าเทียมกัน อยากให้เกิดความแฟร์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เรียกว่าช่วงเวลานี้มนว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยมีความพร้อม หรือว่าเป็นอย่างคนในอุดมคติที่คุณเคยคิดไว้นะ คุณอาจจะตั้งสเปคไว้เลยก็ได้ว่าอยากได้แบบไหน หรือว่าตัวคุณเนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อาจจะพยายามทำตัวเองให้มีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มันขอดูเพิ่มเติมหน่อยสถานการณ์ story ความรักนะคะ 7 วันนี้นะ จะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่3ไม้เท้าขึ้นมานะคะ Ten of Swords ค่ะ 3 ดาบนะคะ และ 10 ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมคะมนว่าคุณก็อาจจะยังมีความรู้สึกที่มัน ยังค้างคาอยู่ในความรู้สึกนะคะ หลายคนเนี่ยมีการรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยผลลัพธ์ที่ได้ลงทุนลงแรงทำไปก่อนหน้านี้นะคะ เห็นถึงความเจ็บหรือว่าสิ่งต่างๆที่ยังต้องได้รับการ recovery หรือได้รับการเยียวยา ฮีลใจนะคะ ให้มันแข็งแรง หรือว่าจบกับปัญหาสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะ หลายคนมันเห็นว่าค่อนข้างเหนื่อยหรือหนักมีความเครียดเกิดขึ้นอยู่นะคะ มุมมองคุณดีแล้วนะ คือมองว่าทัศนคติมุมมองในการมองไปข้างหน้า หรือว่ามองในระยะยาวดีขึ้นแล้วค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ค่อยๆเปลี่ยนแหละ กำลัง recovery ตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องราวที่มันเศร้าที่มันยังเอาออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ มองว่าตอนนี้ทัศนคติคุณค่อนข้างแบบมองการไกลขึ้น มีการวางแผนสิ่งต่างๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนี้ไหมคะ จะมีใครเข้ามาหาชาวธาตุลมไหมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มีไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ The Sun นะคะ ยังไงคะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบนะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ถามว่ามีแนวโน้มที่จะมีใครเข้ามาไหมมนว่ามีนะ มีคนที่เขาเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานบวกๆเกิดขึ้นได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่เป็นพลังงานบวกความสดใสนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยเหมือนกันนะ เหมือนกับมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มนว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนในการกระทำในความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยดึงดูดคุณด้วยนะคะ อาจจะมีนิสัยที่ใจร้อนหรือว่าเป็นคนมุทะลุด้วยในบางครั้งบางคราว เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ยอมใครหรือว่าออกจะหัวรั้นสักนิดนึงอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูเพิ่มเติมว่าหลังจากนี้จะมีการ take action อะไรถึงชาวธาตุลมบ้างคะ Two of Cups มาเลยนะคะ 9 เหรียญค่ะ มีอะไรจ๊ะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ มีอะไรอีก Temperance นะคะ มนว่าโอกาสนะของคนคนนี้นะคะ การที่เขาจะมา take action นะ ก็เป็นในเรื่องราวของการที่น่าจะเรียกได้ว่ามาเริ่มต้นแหละความสัมพันธ์ คือเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย มนว่าเขามีการลงทุนในความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี2ถ้วยออกมานะ เห็นถึงการที่น่าจะทำอะไร ได้มีการพูดคุยนะคะ กับคุณมากขึ้นนะ มันมีความคลิกเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีความที่แบบมีอะไรบางอย่างที่มันมีความคล้ายคลึงซึ่งกันและกันนะคะ หรือพูดคุยกันถูกคอ มีจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเราอะค่ะ สามารถทำให้เราต่อยอดหรือว่าพูดคุยกันต่อเนื่องไปได้อะนะคะ แล้วก็มี9เหรียญขึ้นมา มนว่าในช่วงเวลานี้มันเป็นการให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะผูกมัดอะไรกันขนาดนั้น เหมือนให้สเปซนะคะ ให้ช่องว่างให้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากใช้นะคะ มีความสุขโดยที่ไม่ได้ต้องพึ่งพากันมากเท่าไหร่นัก คือต่างคนเนี่ยอาจจะต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานทำตัวเองให้มีความพร้อมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีเวลาหรือว่าถ้ารู้สึกว่าความรักนี้มันสามารถไปต่อได้แล้วพยุงกันไปในทิศทางที่ดีเนี่ยตัวคุณตัวเขาก็เปิดโอกาสให้กันและกันเท่านั้นเองนะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ หลายคนเข้ามาเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วย เดี๋ยวเราขอดูภาพ outcome หน่อยจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดู outcome กันนะ มันขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ มาดู outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุลมนะ King of Air นะคะ ขึ้นมานะคะ ราชาถือดาบ 3 เหรียญนะคะ เอาคำของชาวธาตุลม Random 7 วันนะ มีไพ่ 5 ดาบขึ้นมานะคะมนว่าหลายคนก็อยู่ในช่วงของการประเมินแล้วประเมินอีกอยู่นั่นแหละกับคนที่เข้ามานะ เพราะว่าอาจจะด้วยประสบการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เจอมาค่ะ แต่เห็นชัดเจนแล้วล่ะว่าคุณมีธงในใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจนเกิดขึ้น เดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มนว่าสิ่งต่างๆมันอาจจะมีความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่มันไม่ ลงรอยหรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างเนาะที่อาจจะแตกต่างกันก็อยู่ในช่วงของการประเมินปรับจูนนะคะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ มีไพ่ Six of Fire ขึ้นมานะคะ 6 ไม้เท้าเนาะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ Queen of Air นะคะ ขึ้นมานะไพ่พูดถึงในเรื่องของการที่ทำอะไรหลายอย่างให้มันมีความชัดเจนนะคะทำ ในสิ่งหรือว่าตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาทำสิ่งต่างๆอะค่ะให้มันมีความชัดเจนเด็ดขาดคือคุณต้องมีความมั่นใจด้วยนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องแบบกังวลไปนะมันมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ คุณอาจจะเพียงรอจังหวะรอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมนะแล้วก็เห็นถึงพลังงานการรักตัวเองค่ะในช่วงเวลานี้การเห็นคุณค่าในตัวเองการตระหนักในเป้าหมายหรือว่าการพยายามทำตามเป้าหมายของตัวเองให้เกิดความสำเร็จสมหวังนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ มีชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ